สวัสดีครับ ช่องพลายถุงเงินครับ วันนี้คุณตาก็ได้เอามาไว้ที่เอามาให้เล่นกองดินนะครับผม เอามาให้เล่นกองดินเนาะโอ้ถูกใจมากเลยนะครับผม ถูกใจมากๆเลยสำหรับน้องถุงเงินของเรานะครับ น้องก็จะเจอกองดินนะครับ น้องก็จะเล่นกองดินนะครับ จะนอนเกือก จะนอนเกือกนะครับ ชอบกองดินมาก ก็จะนอนเล่นกองดินนะครับผมนอนเล่นกองดิน เล่นนอนกองดินนะครับ โอ้ได้ไม้มาจากไหนเนี่ย วางลง เอา โอ้เจอไม้แล้วเล่นเลยนอนเลย เล่นว่าภาษาเด็กๆนะครับเจอดิกลองดินเนาะ เจอกองดินละ อู้ งัดไม้โอ้ แรงมากเลยครับโอ้โหแรงมากเลย แรงมากๆเลยเล่นไม้นะครับผม เอาไหวไหมยกไหวไหมยกไหวไหมลองยกดูสิเอายกได้ไหมนี่ ยกได้ไหมนี่เออ หนูหนู หนู บ่ต้องห่วงหมาบ่ต้องห่วงหมา หมามันแล่นไว้อยู่ อ้าวก็นอนเกียกนอนกิ้งเล่นโอ้โชว์พลัง โชว์พลังไม้นะครับ อู้ อู้อู้ไหวไหม
ลงอยู่ นี่ลงอยู่
อือ อันนี้จะเอามาลากไม้นะนี่ เออจะลองเอามาลากไม้ดูเนาะ โอ้ไหวไหมจะลองลากไม้นี่ อ้าว เอาเอา เอา ลองดูสิ ไหวบ่ไหวบ่ เอางัดไปบ่เอางัดเบิ้งงัดเบิ้ง เอางัดไม้เบิ้งสี เอาลองดูว่าจะ เอาไหวไหมเนาะ จะงัดไหวหรือเปล่าเนาะมัดไม้เนี่ย เอาลองโชว์พลังสิ ลองโชว์พลังสิจะไหวไหม อ้าว โชว์พลังหน่อยโชว์พลังหน่อยวันนี้กองเชียร์มาอยู่เยอะเลยนะครับผมแม่ๆครับเอากองเชียร์มานั่งชมเยอะแยะเลย อ้าว เอา เอา เออ ไหวบ่นอไหวบ่นออู อืม โอ้โห เออ เออแรงแรงดีมากเลยครับผมแรงดีมากเลย แรงดีมากเลย แรงดีมากเลยเอา เอาแรงดีมากเลยเอาเอา ลองดูสิลองดูสิ โอ้ โอ้โห กองโอ้โหกอง เอาลองเอาลองดูสิโตขึ้นกว่านี้จะเอาพาไปลากไม้เนี่ย เออ ลองโชว์พลังดูสิ เอางัดอีกทีสิงัดดูสิอ่าหนึ่งตรงอึ ลองดูสิ เออเออเออ เออโอ้คือเก่งแท้คือเก่งแท้ ลูกไส้คือเก่งแท้เนาะโอ้โหโห นอนเล่นนั่งเล่นแล้วพี่เอา เอา เออ เอาเออ โชว์พลังใหญ่เลย สวัสดีครับแล้วสวัสดีครับ มามาลูกมา มาลูกมา หันหน้ามาหน่อยเร็วหันหน้ามาหน่อยเร็ว สวัสดีครับเร็วสวัสดีครับ สวัสดีครับสวยสวัสดีครับ เอาฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กดติดตามนะครับอุ้ยนอนแล้วนอนแล้วนอนเล่นละ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ในช่องพลายถุงเงินของเราด้วยนะครับ วันนี้มาโชว์พลังที่ ไม้นะครับผมสวัสดีครับ